สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอเด่นบน 4 ตัวนะครับ มาที่ 10 หน่วยนะครับ ทั้งหมด 2 สูตรนะครับ สูตรที่ 1 นะครับ เราจะใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับ บวก10ล่าง1ครั้ง บวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลัก10หน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง หลักร้อยท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับ และบวกด้วย5คงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่1บวก1เป็นเด่นตัวที่2บวกอีก1เป็นเด่นตัวที่3นะครับ แล้วบวกอีก2เป็นเด่นตัวที่4นะครับ จากสูตรนะครับ เราจะได้0บวก5บวก6บวก6บวก3บวก1บวก3บวก3บวก4บวกด้วย5คงที่นะครับ ได้0บวก5เท่ากับ5 5บวก6เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวก3เป็น0 0บวก1เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก4เป็น1 1บวก5เป็น6 1ตัวแรกคือเลข6นะครับ บวกเพิ่มเป็น1เป็น7นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น0นะครับ เด่น4ตัวบนนะครับ สูตรที่1 6 7 8 0นะครับ สูตรที่2นะครับ เราจะใช้หลักแสนนะครับ1ครั้ง ต่อครับเราจะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพัน2ครั้ง บวกด้วยหลักร้อย1ครั้งนะครับ ร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วบวกด้วย6คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1นะครับ บวกอีก2เป็นเด่นตัวที่2ครับบวกอีก1เป็นเด่นตัวที่3บวก1เป็นเด่นตัวที่4นะครับ จากสูตรนะครับเราจะได้1บวก0บวก0บวก7บวก1บวก8บวกด้วย6คงที่นะครับ1บวก0เป็น1 1บวก0เป็น1 1บวก7เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก6เป็น3นะครับ3บวก2เป็น5นะครับ5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7ทั้ง2สูตรชนกันที่6กับ7นะครับ ผลรางวัลงวดต่อมา3ตัวบนออก272นะครับ7ก็เข้าที่หลัก10บนนะครับ มาดูงวดถัดไปนะครับ จากสูตรนะครับเราจะได้0บวก1บวก8บวก8บวก6บวก1บวก8บวก8บวก4บวกด้วย5คงที่ครับ0บวก1เป็น1ครับ1บวก8เป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก1เป็น4 4บวก8เป็น2 2บวก8เป็น0 0บวก4เป็น4 4บวก5เป็น9นะครับเด่นตัวแรกคือเลข9นะครับ บวกเพิ่มเป็น1เป็น0นะครับ บวกอีก1เป็น1นะครับ แล้วก็บวก2ครับ เป็น3นะครับสูตรที่1ได้9 0 1 3นะครับ สูตรที่2ได้5บวก1บวก1บวก2บวก3บวก8บวกได้6คงที่นะครับ 5บวก1เป็น6นะครับ6บวก1เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น2 2บวก8เป็น0 0บวก6เป็น6นะครับ6บวกเพิ่มไป2เป็น8นะครับ8บวก1เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับ สูตรที่2เราได้6 8 9 0นะครับ จับชน2สูตรได้9กับ0นะครับ งวดต่อมาออก5 7 9นะครับ9ก็เข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ มาดูงวดประจำวันที่1มิถุนายนกันนะครับ สูตรจะไปต่อได้หรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ จากสูตรนะครับ จะได้8บวก1บวก4บวก4บวก3บวก1บวก5บวก5บวก2และบวก5คงที่ครับ8บวก1เป็น9 9บวก4เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก3เป็น0 0บวก1เป็น1 1บวก5เป็น6 6บวก5เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก5เป็น8นะครับเด่นตัวแรกคือเลข8นะครับ8บวกเพิ่มเป็น1เป็น9นะครับ9บวก1เป็น0 0บวก2นะครับเป็น2นะครับ4ตัวสูตรที่1นะครับ8 9 0 2นะครับ สูตรที่2ครับ6บวก4บวก4บวก5นะครับ บวกด้วย8นะครับบวก6แล้วก็บวกได้6คงที่ครับ6บวก4เท่ากับ0นะครับ0บวก4เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก8เป็น7 7บวก6เป็น3 3บวก6เป็น9นะครับเด่นตัวแรกคือเลข9นะครับ9บวก2เป็น1นะครับ1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3ครับ4ตัวบนสูตรที่2นะครับ9 1 2 3นะครับ จับชนกันนะครับจะมีเลข9กับเลข2นะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข9กับ2นะครับ9กับ2จะมาให้เห็นในหลัก10หน่วยบนหรือไม่ ในวันที่1มิถุนายนนะครับต้องรอลุ้นกันนะครับ เป็นสูตรระยะยาวนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนำไปใช้กันด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรยาวก็รอวันหลุด สูตรที่หลุดก็รอวันเข้านะครับ อยู่ที่เราตัดสินใจจะเลือกนำสูตรไหนไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ